ส่งอาหารเช้าไว้ให้เรากินก่อน แต่หดต้นไม้ทางไหนอีกบุเนี่ย
เดี๋ยวไป
แล้วแล้วล่ะแล้วแล้ว
มาแต่งไทยพาไปแต่งไทย
แต่งไทยกระปอกไว้เรียบร้อย
กินกับหยังบัดนี้
กินกับอันนี้แล้วอันส่งๆอยู่นี่ห่อนๆอยู่นี่
เดี๋ยวหดอีกจักหน่อยก่อนใกล้แล้วแล้ว
บ่ มันสิบ่เย็นก่อนตินี่
ใกล้แล้วแล้ว
เออเอาเอาเอา
ยามมันเหี่ยวมันฮ้อนโพดแดดมันฮ้อน
เออเอาไปหดไปหดไปให้มันแล้ว เมื่อเช้านี่ไปเก็บบักแตงไทยมากอืมปอกไว้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะกินกับอันนี้ กินกับอีหยังกว่าแนวส่ง <laughs> มาเด้อมาเด้อกินเมิดก่อนเด้อ สายอยู่นั่นละเจ้า เก้าและบ่
เร็วๆหดไว้ยามมันเหี่ยวมันแดดแห้งโพด
มา เออ ไปไหม
แดด
เรื่องนั้นละเจ้า เดี๋ยวมาพี่อีกตูดมาพี่อีกจังหน่อย เออเอานี่ส่งมาให้แล้ว
ตูดเฮ็ดหยังวะ
<laughs> มันบ่ตรง ส่งแล้วก็มันฮ้อนเนี่ยนะมันฮ้อน สายเราแปดโมงแล้วโอ้ยมันฮ้อน มันฮ้อน
ฮ้อนอยู่ติ
อืมเอานี่ บอกไว้ให้แล้ว แตงไทยเก็บมาเมื่อเช้านี่หอมหอม เมื่อนี้บ่หอม เมื่อนี้ก็น่าสิบ่ทันได้หอม บ่สุกบ่สุกสุกหน่อยเดียวนี่แหละ หวานบ่อืม
อืม หอม อืม
บ่ได้ใส่น้ำตาลเด้
อืมอืมอืม
ระวังมันลวกปากเจ้าเด้อ หวานดีเนาะ
เอามาแม่
บ่มันสิหมด
กำลังแซ่บไหม โอ้ย
กินอยู่ผู้เดียวแม่ บ่
เอามาแม่